แม้ว่าเราเคยตกลง กันไว้ด้วยวาจา ตกลงกันเป็นสัญญา ร่วมกัน มันก็ผ่านผ่านไปแล้ว ปล่อยให้เป็นเรื่องของวันวานช่างมันช่างมันเถอะ รู้ว่าเธอคงสับสน และคงคิดจะลา แต่ติดกับคำสัญญาที่เคย ความรู้สึก ผิดในใจ อย่าให้มันทำร้ายเธอเลย ช่างมันช่างมันเถอะ เพียงสัญญาปากเปล่าเพียงแค่ลม ปากเป่า อย่าให้ใจมันติดค้าง ความรักมีก็เกิดมันก็มีวันจาง อย่าอย่าคิดมากอยู่เลย โลกไม่มีเพียงแต่เรา ชีวิตนั้นยังยาว ก็ยังต้องเจอเรื่องราวมากมาย ลืมเสียเธอว่ามีฉัน อย่าให้มันขัดขวางทางไป ช่างมันช่างมันเถอะ คนเราทุกคน ย่อมมีจุดหมาย มีลมหายใจเพื่อความฝัน ทางใดที่ดี ต้องไปทางนั้น อย่าหยุดความฝัน ของเธอ คนเราทุกคน
ขอเอกสาร เกี่ยวกับ
ย่อมมีจุดหมาย
บัตรประชาชน รายการเงินบัญชีธนาคารนะครับตามกฎหมาย
มีลมหายใจ เพื่อความฝัน
นะครับ จะเห็นว่าตรงนี้ก็เอาไปประชาชนก็เอาไปส่งของที่อำเภอรับผิดชอบ
ทางใดที่ดี
สิ่งนี้ก็เลยอยากจะฝาก
ต้องไปทางนั้น
ประชาสัมพันธ์เตือนภัยให้กับ
อย่าหยุดความฝัน
พี่น้องประชาชนใน
ของเธอ
ระมัดระวังแม้กระทั่งเจ้าหน้าที่บางที ก็อาจจะฉวยโอกาสกระทำผิดเสียเองนะครับ สำหรับรายละเอียดในเรื่องของการปฏิบัติการตรวจค้นจับกุมครั้งนี้นะครับเดี๋ยวจะมอบให้ทางกองกำกับการสี่กองบังคับการปราบปรามซึ่งเป็นทีมสืบสวนสอบสวนเนี่ย
แม้ว่าเรา เคยตกลง กันไว้ ด้วยวาจา ตกลงกันเป็นสัญญา
ได้ชี้แจงเรียนให้พี่น้องสื่อมวลชนทราบต่อไปครับ
ร่วมกัน มันก็ผ่านผ่านไปแล
ครับก้ราบเรียนพี่น้องสื่อมวลชนนะครับผมพันตำรวจโทเจษฎาแก้วทาเครือครับรองผู้กำกับการสี่กองบังคับการปราบปรามครับ
ว ปล่อย ให้เป็น เรื่องของวันวาน ช่างมัน
ที่มาของคดีนี้นะครับเริ่มต้นจากการที่ทางธนาคารเกียรตินาคินภัทรจำกัดมหาชนนะครับแล้วก็ธนาคารกสิกรไทย
ช่างมันเถอะ ปล่อยปล่อยให้เป็นเรื่องของวันวาน
จำกัดมหาชนนะครับตรวจครบถ้วนแล้วเนี่ย
ช่างมัน
เขาจะทำการเปิดบัตรนะครับ activate บัตรขึ้นมานะครับ
ช่างมันเถอะ
บัตรกดเงินสดเนี่ยก็โทรไปขออนุมัติกับทางธนาคารนะครับ ก็เมื่อ activate บัตรเรียบร้อยก็จะนำบัตรบัตรกดเงินสดเนี่ยไปกดที่ตู้ เอ ที เอ็ม ที่อยู่ใกล้เคียงกับที่ทำการเทศบาลนะครับ ก็หลังจากได้เงินสดไปแล้วเนี่ยเขาก็จะนำไปใช้จ่ายในสิ่งต่างๆครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ หนี้สินที่ติดตัวอยู่มีหลายรายการนะครับ ทั้งในระบบนอกระบบครับ รวมถึงการเล่นพนันหวยออนไลน์ครับ เป็นหวยรายวันอะไรเงี้ย คือจากการเราที่เราไปตรวจค้นตรวจสอบมาแล้วเนี่ยถึงพบว่าเงินที่เขาใช้ไปเนี่ยก็จะหมุนเวียนในส่วนนี้นะครับ จากนั้นนะครับ เมื่อถึงตามวงรอบเนี่ยที่ธนาคารเนี่ยจะการเรียกเก็บหนี้นะครับ ที่มีการใช้บัตรกดเงินสดไปเนี่ย ผู้ต้องหาก็ จะพยายาม ยังไม่ชำระในทันทีนะครับ จนกว่าจะถูกทวงถามโดยบัตร เอกสารในการทวงทวงหนี้เนี่ยมาหลายครั้ง เขาก็จะชำระขั้นต่ำไว้นะครับ เมื่อมีการชำระขั้นต่ำเนี่ยทางธนาคารก็จะ ตรวจสอบไม่พบครับว่า หนี้ตัวเนี้ย มันก็ยังมีการชำระอยู่ มันยังไม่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 เป็นหนี้เสีย ยังมีการชำระขั้นต่ำมาอยู่โดยตลอดนะครับ ฉะนั้นเนี่ยตรงนี้ก็จะเป็นวิธีการปกปิดของผู้ต้องหาครับทำให้ ทางธนาคารในหลายธนาคารเนี่ยอาจจะยังไม่พบการกระทำความผิดครับ แต่ในใน เหตุ